เอานี่ก็เป็นสี
มันก็ซิปทั้งสองอันเลย
ได้บ่
เนี่ยมันมันก็ตีแบบนี้
นั่งไปแล้วมันคือห่อนเลยห่อน
เด็ด
ครับบ่
มันก็ทอกันนะ
อืม
โอ้ยมาหน่อยจะรถตีนผู้ขา โอ้ยมันคือสิเป็นสร้างผู้ตีนน้อยแค่เนาะ
ไม่ ไหนใครว่าตีนหน่อย
นี่แหม่กระสร้างสิมาตีนน้อยเนาะใส่รองเท้าคู่น้อยก็ดอกกระเดีย
โอ้ยเจ้าของเบอร์สี่สิบห้าก็ยังนี้เลย
อันนี้สี่สิบเด้ เอามือสูบเข่ายังเข่าบ่ได้อยู่ บัดตีนเนี่ยมันเป็นยังจะเข่าได้น่ะ
อันนี้
มันยืด
โอ้ย
มันเป็นหนังยืด
ก็เลยสั่งมาสองคู่นี่เหรอ
อืม
โอ
ก็เลยพ่อ้ปันกัน
สั่งมานี้นะครับ
สั่งมาเบอร์สี่สิบเอ็ดมันส่งเบอร์สี่สิบมาให้จ้า
นี่ เบอร์สี่สิบจ้า มากหลายรองเท้าบูท
มากเลยมันสวยเลยเก่ง
ดูนะ อุ้ย พอดีแหละของเก่งคู่หนึ่ง
เออเอาไปใส่โลด
<laughs> ก็ใส่คู่กันไง ก็แม่แม่สั่งมาสองคู่พอดี
ปลาในของใส่ได้แต่เอามือสูบกับสูบบ่ได้
<laughs> นี่ไง เนาะนี่ไง นี่นะครับโอ้ย ใส่ไปเก็บเห็ดเนาะ
ใส่เป็นยังกันได้
เออ เลิศเลิศใส่ไปเก็บเห็ด
ไอ้มาเลยจะนะครับ
ไปเตะแบบเห็ดไง
ไอ้แต่มา
เออไหนลองแบบไปเจอเห็ดดู โอ้ย นี่นะครับ
ได้รองเท้านะคะแต่ก็ใส่ได้นะคะแต่ว่ามันมันก็อัดอัดอยู่นะคะ
อะไรนะมันอะไรนะ
มันอัดอัด
ใส่ไปใส่มามันก็ยืดออกได้
นั่นเลยตัวเนาะสั่งรองเท้ามาไม่เคยสมสมอันนี้เลยเนาะ
บอตะกี้กระทรงอ่ะรองเท้าอีหยังมาให้รองเท้ายักมาให้งึดหลาย
ใหญ่เกินเหรอ
โอ้
เออ
เบิ่งเคิงอยู่เป็นตะย่านคือหยังนี่
ตอนนี้ค่ะ
เออนี่
ส่งให้ไผ่ขี้ริ้วมาให้แต่ว่าทรงมันสวยได้เก่งสวยมาก
นี่ เออสวยชอบ
สวยอีหลี
เนาะรองเท้าเจ้าหญิงเนาะ
กลับบ้านนี้
อืม
เดี๋ยวจะถามใหม่เด้อ
นี่นะครับสวย
สิใส่ไปออกงานเจลาโต
เบี้ยผักอีตัว
อืม วันที่ยี่สิบเก้านะครับ
ย่าไปเอาพ่อไป
วันที่ยี่สิบเก้านะคะ
ยังยาพระท่านเห็ดอยู่
นี่ก็ใส่ไปวันที่ยี่สิบเจ็ดเลย
ยังสิละอันใดจะวางไว้ยังสั่นละจัน
ยี่สิบเจ็ดงานอย่างอ่ะ โอ้ยมันคนละงานเนาะเก่ง
ก็ใส่สูงสูงไปรับรางวัล
ไม่ อาย ไม่อายค่ะ
วันนั้นต้องใส่ชุดสวยๆไปรับรางวัล
อืมไม่ ใส่กางเกงธรรมดาเนี่ยแหละมันคนละงานกันนะเก่ง
อุ้ย ก็จะเป็นอะไร
เราต้องรู้ว่างานไหนเราไปออกงานแบบไหน
ก็ไปรับรางวัลต้องใส่ชุดสวยไง
ไปรับรางวัลไม่ต้องสวยนะ
ใส่ชุดแขกไปเลย
บอละ
เอา
ใส่เก่งขายาวธรรมดาเนี่ยแหละ
บอกแล้วตัว
<laughs> นี่อ่ะ เอ้ยอ่ะ นี่
ต้องสวยอยู่แต่ว่าต้องบอกแล้ว
สิมาแต่งตัวขึ้นไปโรงพยาบาลบ่ได้เด้
แต่งตัวไปหน้าค่ะใส่หมวกพอ
เออ นี่แหละครับ
มาแล้วนะคะนี่รองเท้าสวยอันนี้สีน้ำตาล อันนี้สีดำนะคะ
มากลา
มันสวยนะสวยแต่ว่ามันส่งมาผิดเบอร์แต่ก็สิอัดอัดยัดยัดเอา
แล้วได้ข่าวว่าไปด่าเขาด้วยเหรอ
ด่า
ด่าเพราะว่า
ส่งมาผิดเบอร์ไง
อ๋อ เราสั่งเบอร์ เบอร์ใหญ่กว่านี้ แต่ว่าส่ง
เบอร์สี่สิบเอ็ด
แต่เขาส่ง สี่สิบ มาเออ
อื ม มันก็ผิดเบอร์แม่มันก็ผิดไหมเขาผิดเองด้วยล่ะแม่ก็ระบุไปแล้ว
เออๆผิดใช่ เออ
แต่ว่ากะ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 
สี่สิบเอ็ด
เออ นั่นแหละแล้วแต่ว่าเรา
กะสิเอาอยู่แต่ว่ามันสิอึดอัดแน่
เราไม่เปลี่ยนนะครับ เราใช้เลย
บ่เปลี่ยนดอกพ่อแม่มันบ่ได้เป็นคนเลี้ยงมาก
แล้วไปด่าเขาทำไมไม่เรื่องมาก
ด่าน่ะล่ะมันส่งมาผิด
<laughs> เมื่อกี้บอกไม่เป็นคนเรื่องมากเออ
กะ ว่าเป็นคนเลี้ยงมากคือไม่คืนไง
ไม่คืน ใส่ได้
มันพ่อยัดได้มัน
งัดได้
<chuckles>
งัดตะบังอึดอัดค่ะ
ตลกอะ
หีที่ใจขาดมันเร็ว
<chuckles> เออ
มันอึดอัดอยู่นะแต่ว่า
ไม่เรื่องมากนะ แต่ด่าเขา
แต่ว่า เอ้า
<chuckles>
ถ้าไม่อยากให้แม่เลือกมากก็ต้องส่งมาตามเบอร์สิ
เออ
มีหลักฐานนะคะแม่บอกว่าสี่สิบเอ็ดจ้า
เออ
แต่เขาส่งสี่สิบบ้านจ้าเห็นบอกจ้า
เออ เห็นบ่จ้า นี่
เพราะมันมีหลักฐานการสั่งไงเบอร์สี่สิบเอ็ดพอดีนะจ้า
เออ เออ <chuckles>
อันนี้มันส่งเบอร์สี่สิบมานะ
เออ
เนี่ยมันก็ผิดเราไง
เออ มันผิดอะ ก็เลย ก็เลยมีการตำหนิติติงนิดหนึ่งเออ
อืม
นิดเดียวนะ
แต่ก็ยัดอึดอัดว่าสนิหันใจบ่อิ่มแต่มันก็จำเป็นถ้าส่งคืนถ้าพวกเขาสิส่งกลับมาได้เก่งเราไม่ได้ใส่ออกงานหรอก
ต้อง เออ ๆๆเออ มันก็จะช้าไปอีกเนาะ
ก็เลยก็เลยอดทนเอาเราต้องเป็นความอดทนนะคะเราต้องอดทนให้ให้มากที่สุด
อืม <chuckles> ตลกอะ <chuckles>
มันตลกอีหยังบอกความจริงเนาะ
<chuckles>
จริงแม่ไปถอดออกแล้วแม่หวนหวยมือ
เออ <chuckles>
แม่ใส่แบบชุดสบายสบาย
<chuckles> กับรองเท้า ชุดสบายแต่รองเท้าอึดอัด <chuckles>
หันใจกับว่าอิ่ม
โอ๊ย ทุกคนดูสิ
เก่งไปใส่มา
แต่น่ารักนะ
เก่งไปใส่มา
เก้งไปคาเฟมา <chuckles>
ไปยังแต่คาเฟ่เถอะ
อ้าว ไปหลบร้อนเนาะ มันร้อนเนาะ วันนี้มันร้อน ดูแดดสิ ขนาด ห้าโมงเย็น แดดยังส่องเลยครับทุกคน <chuckles>
ห่อนกับว่าอดบ่ทนเนาะ
นี่ไง
เราต้องมีความอดทนนะคะ
เออ มันร้อนไปหลบร้อน
คันเห็นเห็นกุลาลุยไฟบอ
อะไรถึงเวลาลุยไฟ
กุลาลุยไฟก็ต้องมีความร้อนนะคะเขาต้องสู้นะคะ
อะไรกุหลาบลุยไฟไม่เข้าใจ
กุลาลุยไฟมันลุยไฟเนาะมันยางทานไฟได้ดิเก่ง
อืม มันทำไมล่ะ แล้ว แล้วเราจะไปทำแบบเขาทำไม
กับว่าทำแบบเขาเต็นเราไม่ได้ลุยไฟเราก็ต้องอดทนสิ
เออ อดทน ไม่ ให้แม่อดทนเลย
อดทนชอบอ่ะ
เออ นี่ค่ะ
ชอบชอบหน้าร้อนน่ะ
อืม <chuckles> มักแท้ ๆ มัก
มากกันจนซื้อพุละถ้าบ่มากบ่ซื้อนะจ๊ะ
เออ นะครับ นี่
อืมเม่นเม่นบ่มากนี่เม่นบ่มากนี่เอามากองต้นหน้านี่ก็บ่เอาค่ะเพราะว่าบ่มากค่ะ
รองเท้า เออ ถ้ามักล่ะ
ถ้ามากเนี่ยยุคไก่ไปได้ก็สร้างมาค่ะ
<chuckles> เออ อุ๊ย สวยงาม นี่นะครับ โอ้ ดี เหมือนสาวหางเครื่องสมัยก่อน เหมือนสาวรำวงเนาะ ใส่อย่างงี้เนาะ
เออตะกี้แม่ใส่
เอ้ ใส่เต้นอย่างงี้นะครับ แต่ก่อน นี่ นี่
คันได้ใส่บูทชนะเลิศนะคะสมัยตะกี้เพราะว่าแดนเซอร์เนี่ยมันแต่งตัวไผตัวมันเด้มันไม่ได้แต่งตัวเป็นระเบียบเหมือนกันนะคะ
เออ แน่ะ หาเองเหรอ?
หาเองค่ะนั่นหนึ่งผู้หนึ่งกับสุผมทรงบ๊อบนั่นหนึ่งกับผู้หนึ่งกับมัดจุกขึ้นนั่นหนึ่งผู้หนึ่งกับก้าวตีกระบังขึ้นนะคะ
แล้วแต่เลย
อืม เละเต
อ๋อ แล้วใครมีบูทคือแบบ คือไฮโซเนาะสมัยนั้นเนาะเออ
ชนะเลิศกว่าเขา ชนะเลิศกว่าเขา
อืม นี่นะครับ ก็เลยสั่งบูทมานะครับ นี่
จะออกงานวันที่ยี่สิบเก้านะจ๊ะ
เออยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าปิดร้านนะครับ บอกไว้ก่อนนะ
ปิดนะคะเพราะเก่งมุ้ยแม่ใจสิขาด
ทำไม
คนหลายๆ
เออ บอกซิว่าเราปิดวันไหนอะแจ้ง
ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าค่ะ
ปิดสามวันนะครับ
วัน วันที่ยี่สิบเจ็ดจะจะไปงานของบริษัทวันที่ยี่สิบแปดจะไปนาค่ะ
ค่ะ แล้วก็ยี่สิบเก้า
ไปว่านแห่ค่ะ
ไปชุมแพ
อืมวันที่ยี่สิบเก้าไปชุมแพนะคะผู้ใดอยากพอไปหอยกับบอสกิ๊กไปโรตัส
เออโลตัสชุมแพวันที่ยี่สิบเก้านะครับ
ชุมแพ นะคะ ไปเลยค่ะไปเลยค่ะไปให้เยอะที่สุดนะคะ
เออเออ ไปเยอะที่สุดนะครับ ก็จะปิดร้านสามวัน ใครที่ดูคลิปนี้ก็คือสามวันนี้นะครับ ปิดร้านนะครับ เออ
ผู้ใดอยู่ผู้เขียวผู้ใดอยู่เพชรไปนะคะไปเที่ยวโรตัสนะคะ
เออ ไปเที่ยวโลตัสนะ
อำอะไรต่าง
เราจะไปขับรถเจลาโต้
จะไปออกงานของของรถไฟฟ้าเกลาโต้นะคะ
เออ
ขอบคุณเกลาโต้ที่ไม่ลืมแม่หอยกับบอสเก่งนะคะ
ทองแท้เจริญยนต์
อืมไม่ได้เป็นเป็นบริษัทของแท้เหรอ
ทองแท้เจริญยนต์
ทองแท้เหรออันนั้นท้องยัง
เหมือนกัน
โอ้เหมือนกันนะคะเขาเปิดทานสาขาหนึ่งติ
อืม ใช่ เขาเป็นผู้จัดจำหน่ายเจลาโต้ไง
ขี่ดีดีได้เก่ง
เออ นั่นแหละ
ผู้ใดจะได้รถไฟฟ้ามาติดต่อกับบอสเก่งกับแม่หอยเด้อแม่หอยสิพาไปซื้อค่ะ
เออ เดี๋ยวพาไปซื้ออยู่สาขาแก้งคอก็มี
อืม เก่งคอกับมีชุมแพก็มีชัยภูมิก็มีนะคะ
ใช่ มีทุก มีมีทุกอำเภอเลยอะ
อืม
นะครับ
เกราโต
เออ นะครับ ใส่บูทไปขับรถ